อยากตื่นเลยอยากจะนอนทั้งวัน <laughs> เดินทางกันต่อวันนี้เราจะไปนอนในไร่ชาที่อำเภอแม่แตงจ้า ขึ้นไปอีกเขาบอกว่าถ้าไม่มั่นใจให้จอดข้างล่าง เขาเอามาฝากลุงแล้วลุงก็มาปลูก
เออเอามาฝาก เออเราลงมาปลูกได้ห้าปีเนี่ยมันก็หน่วยเนี่ย
ปลูกนานหรือยังคะ ห้าปีทุเรียนในไร่ชาจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันกับข้าวเสร็จแล้ว ยอดชาทอดกรอบ กรอบมากยำใบชาปลากระป๋องดูความที่เขาอยากจะกินกินข้าวอยู่ก็จะไปเอาเงาะเอาเอากินแล้วเอากินกินไปแล้ว
อืมหวาน
กินไปเขียวเขียวก็จะกินน้องเนาะ สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบของทริป ที่เมืองคองตื่นมาก็เห็นวิวอย่างนี้เลยอ่ะ สดชื่นฝนก็ปรอยๆนั่งดูต้นข้าวนั่งดูภูเขาดูหมอกดูนกบิน อยากตื่นเลยอยากจะนอนทั้งวัน <laughs> ออกมาจากห้องนอน ก็มานอนต่อ ที่เปดูดวิญญาณ เออนอนแล้วจะไม่อยากลุกเลยโอ้
เมื่อกี้นกอยู่บนต้นไม้อะไปละกลุ่มใหญ่ๆเลย
ใช่เยอะมาก
นกอะไรนกกระยางนะสีขาวๆอะ
ใช่ตัวสีขาวๆ ลุกไปไหนละ หายไปหมดละไปเดี๋ยวไปชงกาแฟกันจ้า มีชาด้วยนะ
ขอโอวัลตินมีไหมอะ
โอมีโอวัลตินมีกาแฟแล้วก็มีชาด้วย
ขอโอวัลติน
โอวัลติน กาแฟร้อนๆกินข้าวต้ม เปลือกไข่เปล่า
เอาด้วย
โอ้ ตัก กระเทียมเจียว อันนี้เป็นเหมือนน้ำพริกอะไรไม่รู้มีพริกมีอะไรเหมือนที่เรากินอยู่ ที่บ้านนาเราใหม่เลยอะ
หอมหอมไหม
มีพริกมีกระเทียมอยู่ใส่ไปข้างๆ อืม นี่หอมมากเลยอะเผื่อไหม
ใส่ให้ด้วยใส่ให้ด้วย
<laughs> มาชิมน้ำพริกอันนี้
อืม
หอมมากหอมเหมือนน้ำพริกที่เรากินที่นั่นเลย
อืม
ใช่น้ำพริกอร่อยมาก
<laughs>
รสชาติจะออกเค็มๆมีพริก มีกระเทียมกรอบๆอืม
พี่ลีซู
คล้ายเหมือนกันเลยแหละ
อ่าใช่แหละ
เหมือนน้ำพริกลีซูที่เรากินอยู่บ้านนาเราใหม่เลย
โอ้เขาอยู่ห่างกันแค่นี้เองยี่สิบโลน่าจะ
อืม
คนพื้นถิ่นเดียวกัน ทำน้ำพริกนี้
อร่อย ชอบ หอมพริกหอมกระเทียมเผ็ดๆเค็มๆอร่อย ให้ยกลูกไปเลยอย่างงี้ ไปเดินทางกันต่อวันนี้เราจะไปนอนในไร่ชาที่อำเภอแม่แตงจ้า วันนี้พยากรณ์อากาศว่าไงนะพี่อุ๋ย
โอ้โหตกหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเขาบอกงี้
<laughs>
พรุ่งนี้เลยครับ
แต่ว่าของเราอะตกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่หยุดเลย โอ้น้ำโอ้น้ำขึ้นมา ตรงที่เราจอดรถ
เต็มไปหมดเลย
ตรงที่เราจอดรถเมื่อวาน น้ำขึ้นแล้ว
เออ
ขึ้นมาเต็มตรงที่เราจอดเลยพี่อุ๋ย
ฝนตกแค่แค่เดียวเองนะตกเมื่อเช้าเนี่ย้
โอ แต่บรรยากาศดีมากเนาะ ค่ะ ไปไหนครับ
เดี๋ยวนะ เออ
โอ้ โหน้ำแรงกว่าเมื่อวานเยอะเลย ขวาหน่อย อ้าย
โอ้
บ้านนี้ เอ้าตรงนี้นี่ บ้านนั้นเราใหม่ที่เรามาพักวันนั้น
นี่ไง ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เชียงดาวดอยหลวงเชียงดาว สวยมาก ก็มีทางลงไป
วันนี้น่าจะไม่เห็น ยอดดอยยิ่งกว่าวันที่เรามาพักอีกอะ่ะ เพราะว่าวันนี้ดูท่าทางฝนตก
ใช่
แรงกว่า โอ้หมอกคุ้งๆเลยจ้า โอ้ เจ็บจมูกเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห ว้าย โอ้กินสไลด์
เช้าลงมา
โอ้โห น้ำเต็มเลย ขับรถบนน้ำตกเหรอพี่อุ๋ย ระวังนะเส้นแดง นี่แหละตรงนี้แหละ ที่อยู่เอ่อที่เราขับขึ้นมาตอนแรกก็ที่บอกยีดนะ
เส้นแดงล็อกรับเลยใช่ไหม
ใช่ ถึงข้างล่างแล้ว
เอ่อ ต้องแจ้งออกไหมครับผมลงชื่อขาเข้าไปแล้วครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ ตอนขาเข้ามาเรามาแจ้งชื่อตรงนี้นะ หน่วยพิทักษ์หน่วยพิทักษ์ป่าศพห้วยผาตั้งนาเรา ขาเข้าไปเขาจะให้เราลงชื่อด้วย ว่าเข้าไป สวยอ่ะ ไม่น่าแหละเขาแวะถ่ายรูปกันเยอะ เริ่มขึ้นเขาอีกแล้วจ้า โอ้ ข้าวโพด ข้าวโพดเต็มภูเขาเลย ต้นเงาะเต็มเลย
เหมาสักต้นเลยไหม
ต้นเดียวอิ่มเลย
กินจะเฝ้าต้นนั้น
เห็นวันนั้นน่ะ ซื้อที่ซื้อวันนั้นน่ะ ผู้กินคนเดียวหมดเลย <laughs> ภายภายในพริบตาเดียวผู้กินคนเดียวหมดเลย วันนั้นที่ซื้อ
โลเดียวเอง
โอ้โหเองเหรอ
โอ้
วู้
ดูน้ำ
<laughs> ปอก็มัวแต่ดูเงาะไม่เห็นน้ำ ตกใจ อื
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย
อ เราต้องขึ้นอีกนะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
ขึ้นไปขึ้นไปอีก เขาบอกว่าถ้าไม่มั่นใจให้จอดข้างล่าง ถึงแล้วไร่ชาลุงเดช เดี๋ยวเข้าไปติดต่อข้างในค่ะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารไว้กินตอนเย็น อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่ม
สามเหลี่ยมไปหลังเรือนไม้อ่ะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามนับจากด้านนี้จ้า
ค่ะ ค่ะ นับจากฝั่งรถเข้าไปค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ได้ห้องแล้ว นี่ วิวมีหมอกด้วย นี่ตอน บ่ายนะ แต่มีหมอก เฮ้ย เขากำลังเก็บใบชา ข้างล่าง เออ เขาเลิกเก็บแล้ว เขาเดินกลับแล้ว
ลุง ลุงเดชไปบอกให้เลิกเก็บเมื่อกี้
อ๋อ เขาเลิกเก็บแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องก่อน แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆมากินข้าว แล้วก็ไปเดินเล่นกันข้างล่าง เป็นบ้านไม้นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ มีต้นชาอย่างนี้เลย อยู่แบบนี้เลย นี่ตรงนี้ก็มี ว้าว วิตรงนี้วิวสวย ที่ไร่ชาลุงเดชเนี่ยเราเคยมาแล้วเมื่อปี หกสามไหมถ้าจำไม่ผิดหกสาม หกสี่หกห้าหกเจ็ดสี่ปีที่แล้วเราเคยมาที่นี่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้พักตรงนี้ตอนนั้นอ่ะห้องพักเต็มเราได้ไปพักข้างล่างตรงนู้นตรงใต้ร้านอาหาร ก็เลยไม่ได้เห็นมุมนี้มุมนี้สวยมากเห็นภูเขาเห็นไร่ชาเห็นหมอก ว้าว นี่ห้องของเรา ก็จะมีพัดลมมีน้ำดื่มให้สองขวดแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำห้องน้ำห้องอาบน้ำ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปไร่ชาแล้วก็ขึ้นไปกินข้าวตรงคาเฟ่ ว่าจำได้ว่า <laughs> เราเคยลื่นข้างล่างตรงนู้น <laughs> รอบนี้พอจะเดินระวังเขาบอกว่าค่อยๆเดินเดินช้าๆ ทุเรียนจำได้ว่าเคยกินเงาะที่นี่ตรงนู้นเก็บเองสดๆเลยจากต้นเลยแต่ว่าตอนนี้เขามีทุเรียนด้วย เขาขายไหมเนี่ย <laughs> ดูดิ ทุเรียนในไร่ชาจ้า รอบที่แล้วก็เก็บเงาะเขารอบนี้จะเก็บทุเรียนเขาไม่ได้นะอุ้ยมีตั้งหลายลูกข้างบนก็มี อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่อยู่ตรงหน้า ห้องเบอร์สาม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราพักหน้าห้องเบอร์สามเราต้องได้กิน
เราเป็นเจ้าของ
<laughs> อุ้ยเราไม่ได้เอาตะกร้ามาสะพายมีตะกร้าอยู่ตรงนู้น
อ๋อตะกร้าเก็บชา
<laughs> ใช่ เดี๋ยวตอนเช้าก็ได้ค่อยสะพายตะกร้านี่ไง ยอดเล็กๆดูยอดนี้นี่ยอดอ่อนๆเลย ดอกเขาก็สวยเนาะดอกสีขาวๆเกสรสีเหลือง ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันกับข้าวเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมมาล่อมผมจะเอามาให้ลุงอย่า
อ๋อเขาเอามาฝาก
อ๋อ
เออเอามาฝาก
ลุงแล้วลุงก็มาปลูกปลูกนานหรือยังคะ
เออเราลุงมาปลูกได้ห้าปีเนี่ยมันก็โนยปีเนี่ยเออี
ห้าป
เรามาเมื่อสี่ปีที่แล้วน่าจะปลูกแล้วแหละ
แล้วกำลัง
อืม
ตอนนั้นแหละ
ออกลูกปีนี้นี่นะ
ค่ะหนูเดินลงไปเห็นแล้ว
ครับ
เออที่ต้นบนนั่น
แบบ
ก็ปลูกพร้อมกันนะที่หิมบ้านน่ะนะอันนั้นนี่ช่อดอกมาสองปีแล้วแล้วบัดติด
<laughs> ค่ะ อ๋
อืม
แล้วต้นนี้กำลังช่อปีนี้นี่
อ
แล้วก็ลวดติดอ่ะ
สวยนะ
ลวดติดลูกเลย
ลูกลูกเยอะด้วย
ลลูกถือว่าลูกเยอะนะคะ
อ่า
ต้นนิดเดียวเอง
ต้นหนึ่ง
ออกไปสองลูกแล้วลูก
เอ้า
สุก
หลุด
ลุงกิน
อ๋อ
สอง
เอาไปกินแล้วเหรอ
ปีนั้นหนูมาตัวปีนั้นหนูมาได้กินเงาะได้เก็บเงาะปีนี้ยังไม่สุก <laughs> ค่ะ
อ่า นี่กำลังเดียวเดียวตุลาเนี่ย ทีหลังนั้นแปลงมากำลังได้สองปีอ่ะ ครับ
เมื่อกี้ลุงเดชบอกว่าปลูกทุเรียนเอาไว้ปลูกไว้ตรงอื่นเดี๋ยวต่อไปเราจะได้กินทุเรียนลุงเดชแล้วจ้า แล้วก็ต้นที่เราเห็นตรงนั้นน่ะเป็นต้นที่เขาเอามาฝากคุณลุงคุณลุงก็ปลูกปลูกแบบธรรมชาติ ก็ออกลูกปลูกประมาณห้าปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเรากินทุเรียนลุงเดช
ชิมน้ำชาก่อน
ชาขาว
มาข้าน้อยขอคารวะหนึ่งจอก
โอ้ชาร้อนๆ อืมชาขาวชาขาวจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ฝาดน่ะชาขาวอ่ะจะเป็นชาที่เป็นแบบยอดตุมๆอ่ะ
อืม
ตุมๆของชาเลยอ่ะอ่อนๆตุมๆเลยตุมๆเลยอ่ะ
อืม
หอมแบบเบาๆยอดชาทอดกรอบ อืม กรอบมาก กรอบ
อืม
ฝาดไหมเหรอ ไม่ฝาดนะไม่ฝาด กรอบกินแบบเพลินๆอืมอันนี้ยอดแบบยอดเล็กๆเลยอ่ะอืม
อืมอ่อนๆเลย
อืมตรงก้านเหมือนตรงถ้ากินตรงก้านจะมี ฝาดๆหน่อยๆเมนูต่อไปยำใบชาปลากระป๋องจ้า มีมะเขือเทศด้วย อืม อืมอร่อย เปรี้ยวมีเผ็ดนิดนึง แล้วเขาใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะผักชีฝรั่งหอมผักชีฝรั่งด้วย ใบชาเยอะๆเลย อยากกินใบชา อืม พอกินเยอะๆอาจจะฝาดนิดนึงแต่เขายำมาอร่อยมาก ยำแบบรสดียำแบบรสชาติพอดี อืม กรอบมาก อืมตรงนั้นหมอกเต็มร่องนะ
อือหือเป็นพุ่มเลย
โอ้เป็นพุ่มเลย
นี่ไงลงไปเอา
ลุงเดชบอกว่ากินเลยกินเลย อ่า
ตอนนี้เราต้องข้างล่างนู่น
ข้างล่างนู่นตอนนั้นน่ะเราเห็นต้นข้างล่างตอนแรกเราก็เดินขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็เห็นอีกเห็นอีกเห็นอีก
ห่างพื้นแค่นี้เองต้นเงาะยืนกินตรงนี้ก็ได้ แล้วก็วิวแบบนี้
กินข้าวอยู่ก็จะไปเอาเงาะอ่ะ เอากับเขาสิดูความที่เขาอยากจะกินอ่ะอ่ะเอาเอากินแล้วเอากินกินไปแล้ว
อืมหวาน
กินไปแล้ว
ลูกใหญ่ๆก็มี
เขียวเขียวก็จะกินน้องเนาะ
โอ้โหเต็มต้นเลยนะดกมาก
อืมหวาน
หวานแล้ว
<laughs> หวาน
เออ
อ๋อลุงเดชบอกว่า
ได้นะ
กินได้เลยถ้าถ้าไม่ชอบหวานอันนี้ก็หวานแล้วนะหวานของปอแล้วนะ
เออน่ะคุณลุงมันเกินสองร้อยปีแล้วลูกที่คุณลุงอยู่เนี่ยเนาะ
ครับ
บนไหล่
คุณลุงบอกว่าตรงนั้นมีบ้านอยู่
แผ่นหลัง
แปดหลัง
มีแปดหลัง
ตรง
ในห้วยนู่น
ขาวๆข้างล่างใช่ไหมคะไม่ใช่ข้างบน
เออนั่นล่ะ
ข้างล่าง
ข้างล่างโอ้ไม่ไม่
หมู่บ้านขายโค้ง
ไม่ใช่ข้างบนนู้น
ข้างบนนั้นกระท่อม
นี่
อันนั้นเป็นกระต๊อบกระท่อมห้างนาเถียง
นี่ตรงนี้
ใช่
นา
ปลายนิ้วนี่เลย
หมู่บ้านอยู่ในห้วยข้างล่าง
เออมีหลังเดียวนะอันนั้นเป็นเถียงนาหมู่บ้านได้อยู่นั่น
ขาวๆอ๋อมีบ้านอยู่ในห้วยตรงนั้น
ครับ
แปดหลัง
มีแปดหลัง
ตำบลหนึ่งมีแค่สองพันคน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ก่อนนั้นมันขึ้นอยู่กับตำบลสุเปิงที่เขาเลี้ยวเข้ามาบุญ
เห็นเล็กๆ
ครับ